ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินทางทะเล โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ ฐานทัพเรือสัตหีบ มีภารกิจในการดูแลและให้การรักษาภาวะเจ็บป่วยฉุกเฉินนอกโรงพยาบาล ของกำลังพลกองทัพเรือและประชาชนทั่วไป เกิดเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินในทะเล 11 จังหวัดอ่าวไทยตอนบนทั้งหมด โดยการรับแจ้งเหตุเจ็บป่วยทางทะเล และดำเนินการคัดแยก สั่งการรักษา และอำนวยการประสานการช่วยเหลือ และออกปฏิบัติการนำผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บฉุกเฉินในทะเล ลำเลียงส่งกลับเข้ามารักษายังโรงพยาบาลปลายทางที่เหมาะสม โดยการประสานการทำงานเพื่อการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินทางทะเล ร่วมกับหน่วยงานศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 1 ทัพเรือภาคที่ 1 กองทัพเรือ และสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ นอกจากนั้นยังมีภารกิจในการดูแลและให้การรักษาภาวะเจ็บป่วยฉุกเฉินนอกโรงพยาบาล ของกำลังพลกองทัพเรือและประชาชนทั่วไป ในพื้นที่ทางบกของระบบการแพทย์ฉุกเฉินทางบก EMS จังหวัดชลบุรี ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินทางทะเล โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ ฐานทัพเรือสัตหีบ มีอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัย เหมาะสม มีระบบเทเลแอมบูเลนซ์ EMS ทางบก และมีบุคลากรที่มีขีดความสามารถได้มาตรฐาน เป็นชุดปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินระดับสูงทางทะเล และเป็นชุดปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินระดับสูงทางบก มีความสามารถในการให้การดูแลรักษาผู้ป่วยเจ็บในทะเลในระยะไกลฝั่ง และสามารถลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินจากในทะเลกลับเข้าสู่ฝั่ง ในระหว่างการนำส่งนั้น มีการติดตามและเฝ้าระวัง พร้อมให้การดูแลรักษาอาการวิกฤตฉุกเฉิน ภายใต้คำสั่งการรักษาของแพทย์อำนวยการทางทะเล ของศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินทางทะเลตลอดเวลา
ศูนย์จังหวัดตราดจากศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินทางทะเลเปลี่ยน
ศูนย์สั่งการจังหวัดตราดเปลี่ยน
ผู้ป่วยฉุกเฉินในทะเลจึงสามารถมั่นใจได้ว่า เมื่อชุดปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินระดับสูงทางทะเลไปถึง ท่านจะได้รับการดูแลที่เหมาะสม ปลอดภัย เพื่อตอบสนองนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือ และเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ ในการพัฒนาโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ ในการเป็นศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินทางทะเล และศูนย์รับแจ้งเหตุ และสั่งการด้านการแพทย์ทางทะเล ในพื้นที่อ่าวไทยตอนบน ให้สมบูรณ์ ได้มาตรฐาน มีความยั่งยืน และต่อยอดการพัฒนางานด้านเวชศาสตร์ทางทะเลอย่างเป็นรูปธรรม Fit for the Future.